3 ข้อดีของรถแบรนด์รองมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังแล้วก็ไปชมรถแบรนด์รองพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คุณจะได้รถปีใหม่นะคะ ในราคาที่ถูกมากๆเลยค่ะ ถูกเกินครึ่งกว่าราคาของรถแบรนด์หลักเลยกันทีเดียวนะคะ เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ เพราะรถแบรนด์รองเนี่ยมันจะเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ ต่อมาข้อ 2 หลังจากได้ราคาถูกแล้วคุณจะได้อะไรอีก คุณจะได้ค่างวดที่มันถูกลงกว่าครึ่งหนึ่งของแบรนด์หลักเลยนะคะ เช่น ถ้าแบรนด์หลักนะคะรถปี 17-18 คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 9,000 แต่ถ้าเป็นแบรนด์รองนะคะ คุณจะผ่อนค่างวดอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ต้องบอกว่ามันคุ้มค่าจริงๆ และที่สำคัญข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่แบรนด์รอง โดดเด่นนะคะ นั่นก็คือออปชั่นค่ะ นะคะออปชันเนี่ยจัดเต็มมากคุณดูนะคะ พวงมาลัย multi 2ฝั่ง Airbag ABS เบาะเอยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า เบาะปรับ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ และที่สำคัญเป็น Open Cab นะคะ แต่คุณได้ราคาค่างวดผ่อนที่ถูกมากนะคะออปชั่นจัดเต็มราคาถูกค่างวดก็ถูก อย่างเช่นคันนี้นะคะ เจ้าน้องคันนี้นะคะ พี่หน่อยก็ได้มานะคะ ในราคาที่พิเศษมากๆเลยต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะคะ คันนี้นะคะใครสนใจนะคะ อยากจะใช้รถนะคะ แบรนด์รองที่ออปชั่นจัดเต็มราคาพิเศษนะคะ ค่างวดเบาๆ พี่หน่อยแนะนำคันนี้นะคะ พี่หน่อยยืนอยู่กับเจ้าน้อง Ford Ranger นะคะ ปี 2017 ตัว XLT Highlander อ่ะ Open Cab นะคะ มาพร้อมแบบครบจบสีดำนะคะ แม็กหมึกยางมาเต็มเรียบร้อย พี่หน่อยเปิดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ดูช่องทางนี้นะคะ พี่หน่อยให้ราคาจาก 399,000 บาท พี่หน่อยไม่ขายค่ะ วันนี้ให้ส่วนลดกันไปเลยจุกๆนะคะ อยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นคันเดียวในตลาดนะคะ ที่ได้ในราคานี้นะคะ รับประกันนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เกียร์นะคะ พี่หน่อยดูแลให้ ใครที่สนใจอยากจะได้เจ้าน้องคันนี้ไปครอบครอง แบรนด์รองนะคะรถนอกสายตา แต่ได้ขับขึ้นมาแล้วบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับใครถูกใจหรือชอบคลิปนี้นะคะ พี่หน่อยก็ฝากกดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับพี่หน่อยด้วย และใครอยากจะได้น้องคันนี้นะคะ ไว้ครอบครอง ติดต่อมาหาพี่หน่อยสายตรงตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างรถคันแรกของคุณให้เราดูแลนะคะ